พี่แนน พี่แนนยืดผม
อืม
ผมฟู <laughs> ผมฟูมาก
ฟูมาก โคนหยิกไง
โอ
คือผมเสีย้ผมเสียมากๆโดนไฮไลท์แล้วแบบไปหมดเลยอ่ะ
ผมฟูค่ะ ผมพี่แนนฟู ยืดผมแห้งค่ะ แต่คงไม่ลงปลายนะคะ ลงปลายไม่ได้เดี๋ยวช็อตค่ะ ยืดแค่โคน พี่แนนบอกได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น <laughs> แต่ก็คงจะดีกว่าเดิมค่ะ
อืม
ไม่หัวฟูมาก
อืม
มาย โอเค Second treatment เว้นปลายไว้นะคะ สิบวิพอ
เออ
<laughs> แอนไหมเนี่ย โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผมยืดพี่แนน เดี๋ยวค่อยมาทำสีนะคะ ยืดเสร็จแล้ว
อือฮึ เจอกันวันเสาร์หน้า
เจอกันเสาร์หน้านะคะพี่แนน เราเจอกันทุกเสาร์นะคะพี่แนนสามเสาร์ติดกันแล้ว
ใช่ สามเสาร์แล้ว ไกลด้วยนะลอนดอนอ่ะ
<laughs> ลูกค้ามาจากลอนดอนค่ะ ถ้าไม่รักกันจริงไม่มาไกลขนาดนี้นะคะเนี่ย
เนาะ รถก็ติดอ่ะ
รถก็ติดค่ะ วันนี้ยืดผม อาทิตย์ที่แล้วตัดผมกันไป อาทิตย์นี้เรายืดผมถาวรให้พี่แนน นี่ค่ะ ได้อยู่เนาะพี่แนนเนาะ สบาย ไม่เสีย ไม่ลงปลาย ลงไม่ได้ <laughs> ปลายลงไม่ได้ อาทิตย์หน้าพี่แนนจะมาทำสีให้มันฉ่ำๆหน่อย
คราวหน้าเดี๋ยวจะแต่งหน้ามาให้ถ่ายวิดีโอ
แต่งหน้ามาพี่แนน พี่แนน
เดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งเดี๋ยว
รับปากว่าจะแต่งหน้าอาทิตย์หน้าแล้วจะโชว์หน้าให้ดูนะคะ
เออแล้วค่อยโชว์หนังหน้า <laughs> โชว์หนังหน้าอาทิตย์หน้า
<laughs> โอเคนะคะพี่แนน ขอบคุณค่ะ